ผมคิดว่า
อืม
ไอ้ที่ผ่านมาที่มันอืดอาดยืดยาดเนี่ยจะไปติดด่านอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนอย. เพราะว่าวัคซีนตัวไหนที่
อ่า
WHO รับรองแล้วเนี่ยเอาเข้ามาได้เลยแล้วก็มากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เอาตัวอย่างวัคซีนไปตรวจสอบคุณภาพเท่านั้นเองไม่ต้องขึ้นแล้วเพราะว่าสิ่งที่อย.พิจารณามันก็ไม่ได้ต่างไปจากที่
อืม
WHO พิจารณาแต่เมื่อผ่าน WHO แล้วคุณจะต้องมาดูอะไรอีกอ่ะให้มันเสียเวลาอีก30 วัน 60 วันอย่างที่คุณสุปันพูดอ่ะคือมันคัดช็อตได้ไงมันตัดตอนได้ไม่ต้องมี
แล้วขอย้ำนิดเดียว
ครับ
ย้ำเห็นด้วยคุณสุปันคือตัวเลขต้องเปิดเผยนะ
ครับ
ว่าวัคซีนมันหายไปที่ไหนบ้าง
ใช่ ใช่กระจายไปที่ไหนคุณต้องบอกสิ
นะฮะ ครับอันนี้คือมันเป็นเงินภาษีประชาชน
ครับ
นะไม่ใช่ว่าให้ใครเอาไปหาเสียงคะแนนนิยม นะซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นนักการเมืองนะ
ครับ
อาจจะเป็นข้าราชการก็ได้เป็นผู้ว่าก็ได้
ใช่ แล้วต้นทางนี่แหละใช่ไหมต้นทางมาอยู่กับกรมควบคุมโรคมันไม่ได้อยู่กับใครเลยกรมควบคุมโรคต้องรู้
เพราะว่าอะไร ฮะ ครับ
ว่าคุณส่งไปไหนบ้าง
ครับ อันนี้ก็ขอฝากแค่นี้ครับ
ครับ ครับคุณสุปานปิดท้ายหน่อยครับคุณ
ครับ
ผมเนี่ยปิดท้ายขออนุญาตยาวนิดหนึ่งแต่จะทำให้เราเห็นภาพรวมของวัคซีนได้ทั้งหมด
สุปาน ครับ
ก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเสนอให้เคลียร์สต็อกวัคซีนก่อน
ครับ
ว่าตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่
แล้วเหลืออยู่ในมือเท่าไหร่เนี่ย
เหลืออยู่ในมือเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่ม เป้าหมายประเภทไหนบ้างที่รับวัคซีนไปแล้ว คือตอนนี้มันเกิดความสับสนนะครับก็คือว่าตอนแรกลงทะเบียนกับหมอพร้อม
อืม อืม
เราก็คิดว่าหมอพร้อมเนี่ยนะครับจะเป็นจุดศูนย์กลาง
อืม อืม
ในการลงทะเบียนแต่พอสถานการณ์การแพร่ระบาดมีบังคับมามีทั้ง
ใช่ ครับ
walk in ทั้ง walk site
ออนไซต์
ออก on site ทั้งอะไรมั่วไปหมด
ครับ
ไอ้บางคนก็ไม่ได้รู้จักหมอพร้อมใช่ไหมฮะบริษัทมาบอกให้ได้วัคซีนมาแล้วนะครับ
เออ ครับ เออใช่ใช่
มาฉีดไอ้บางคนบอกเอ้าก็ลงกับหมอพร้อมไปแล้ว
เออ เออ
แล้วไปฉีดกับบริษัทที่ฉีดก่อนที่หมอพร้อมนัดจะเอายังไงคือตรงเนี้ยด้วยความเคารพนะผมก็ไม่รู้ว่าระบบเนี่ยมันตัดกันเองหรือเปล่า
เออ ครับ อืม ครับ
คุณศักดิ์ชัยก็คิดดูสิ ว่าถ้าระบบมันไม่ตัดนะ
เออฮะ เออ
ระบบมันไม่ตัดพวกวัคซีนเส้นทั้งหลาย
อืม อืม
นะครับพวกวัคซีนที่หน่วยงานขอมาได้
อืม
แล้วก็เอาคน เกี่ยวข้องในวงศาคณาญาติเนี่ย
อืม
นะครับไปฉีดเนี่ย
ครับ
แล้วก็ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้เนี่ยถ้าตัวเลขไม่ตัดมันจะยุ่งไหม
ครับใช่
เพราะว่าฝ่ายที่จัดการเรื่องวัคซีนก็จะต้องกันไว้คนที่ลงทะเบียนหมอพร้อม
อืม
ว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันลงทะเบียนไว้มันยังไม่ถึงเวลาฉีดต้องกันไว้ก่อนถ้าตัวเลขไม่ตัดนะ
อาใช่ อือฮึ
มันก็จะทำให้รู้สึกแบบขยับต่อไปไม่ได้ไงเพราะว่าต้องการให้ผู้ลงทะเบียนเอาอย่างง่ายๆผมพูดแบบ
อืม ครับ อืม
ไม่อ้อมค้อมมาไม่เกรงใจ
อือฮึ
อย่างบ้านผมเนี่ย2 คนน่ะลงทะเบียนหมอพร้อมยังไม่ถึงเวลาฉีด
อือฮึ ครับ
นะครับแต่หน่วยงานที่ทำงานอยู่
อืม
มีสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง
อา ครับ
กับโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ
อืม
ได้ฉีดก่อนคือได้คิวมาก่อนเขาก็เอาพนักงานเขากับเจ้าหน้าที่เขาไปฉีด
ครับ อือฮึ ครับ
คนในบ้านผม2 คนเนี่ยเครือญาติผมก็ไปฉีด
อืม อะฮะ
แล้วผมก็นั่งคำถามแล้วที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไปเนี่ยจะเอาไงวะ
เออ เออ
มันจะตัดไหม
ครับ อืม
หรือว่าจะต้องไปแจ้งยกเลิกยังไงอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าจะเอายังไงกันนะ
อะฮะ
เอานี่ผมพูดเลยไม่ชัดเจนนะ
ครับอืม
แล้วเรื่องนี้ผมก็เคยส่งสัญญาณตรง
อือฮึ
ถึงทีมงานของสบค
อืม
ว่าช่วยเคลียร์เรื่องนี้กับประชาชนหน่อย
ครับ
ก็ยังเงียบอยู่ก็ไม่เป็นไรผมถือว่าเรามีหน้าที่เสนอความคิดเห็น
อืม
ท่านรับฟังแล้วท่านจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอันนั้นสิทธิ์ของท่าน
อืม ครับ
แต่ถ้าท่านโดนด่าโดนวิจารณ์ก็อย่ามาโทษว่าสื่อไม่ให้ความร่วมมือ
อืม
อันนี้ต้องขอออกตัวแทนพี่น้องสื่อไว้หน่อยนะครับประเด็นเหล่านี้จะเอายังไงแต่บอกนะ
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
บ้านผมเนี่ย คนหนึ่งฉีดแอสตราเซเนกาคนหนึ่งฉีดซิโนแวคเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะ
อืม
กลับมาทำงานปกติไม่มีอะไรเลย
เออครับไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นเออ
นะครับแล้วก็ ไม่มีผลใกล้เคียงแล้วคนที่3ก็ไปฉีดมาเมื่อวาน
ครับ อะฮะ
วันนี้ก็ยังนั่งบ่นผมอยู่ได้ตามปกติเลยไม่เห็นมีผลกระทบอะไรเลยเนี่ย
<laughs> เออ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับ
เนี่ยนี่คือประเด็นที่ผมคิดว่าต้องเคลียร์นะว่าต้องทำให้ชัดเจนว่าระบบมันตัดไม่ตัด
เออ ครับ อืมอืม
นะครับเพื่อจะได้วางแผนในอนาคตอีกประเด็นหนึ่งคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมผมว่าถ้ามันเรื่องนี้ไม่ชัดเจนไม่พูดออกมาก่อนนะยุ่งตายหา
ครับ อืม
เดือนมิถุนาที่จะถึงนี่ภายในอาทิตย์หน้าเนี่ย
อือฮึ
สัปดาห์แรกเนี่ย
อืม
แล้วก็จะต่อไปอีก7ล็อตเนี่ย
อืม
วัคซีนเอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทยโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จะออก ทั้งหมดเนี่ย7งวดจำนวน63ล้านโดส
อืม ครับ
ได้ยินปุ๊บ พี่ทวีคุณศักดิ์ชัยท่านผู้ชมคิดยังไง
อือฮึ อือฮึ
วูบแรกนะ
อืม
ทุกคนบอกโอ้ย61ล้านโดสประเทศไทยเราไม่ต้องกลัวขาดแคลนวัคซีนแล้ว
อืม ครับ
เพียงแต่รณรงค์มีความเชื่อมั่นเอสตราเซเนกาแต่ผมเนี่ยไปย้อนดู
อืม อือฮึ
ตอนที่มันมีข่าวว่าเรื่องที่ ในส่วนพรรคการเมืองเขาเอามาวิพากษ์วิจารณ์เอามาอภิปรายกันเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าจีนเนี่ย ทำ
อืม
สัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตก็คือเลือกสยามไบโอไซแอนซ์เป็นฐานการผลิตแอสตราเซเนกาอีกที่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาผลิตออกมา61 ล้านโดสเนี่ยใน7งวดเนี่ย
อืม
ให้ประเทศไทยทั้งหมดหรือให้กับประเทศอื่นที่เขาสั่งจองมาด้วยต้องชัดนะคุณศักดิ์ชัย
ครับ ไม่มันก็ต้อง มันต้องทำตามออเดอร์ของ บริษัทแม่เป็นคนจัดการที่อังกฤษเออ
นั่นไง นั่นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องชัดเจนก่อนต้องทำให้สังคมเข้าใจนะว่า
คือสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเป็นแค่ผู้รับจ้าง เออ
ใช่เป็นผู้รับจ้างผลิต
ใช่ไม่สามารถที่จะจัดสรรได้ตามอำเภอใจ
เหมือนกั
ครับ
บโตโยต้ามาสด้า อะไรก็แล้วแต่โค้กเป๊ปซี่มาตั้งฐานผลิตในไทยไงใช่ไหมแต่อันนั้นเนี่ยมันผลิตเฉพาะภายในประเทศแต่อันนี้เนี่ย
เออฮะ ครับ อืม อืม อืม
มันต้องส่งให้กับลูกค้าที่สั่งจองมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคำถามอ้าวสยามไบโอไซเอนซ์ทำไมผลิตออกมาต้อง61
ครับ เออ
ล้านโดสแล้วทำไมประเทศไทยยังขาดแคลนรัฐบาลโดนด่าอีกนะ
อืม เออ ครับ
แล้วทำไมไม่ประเทศไทยไม่มีใช้เลย
อืม
ยังไม่พอเลยทำไมส่งไปได้ยังไง
อืม อืม
คุณต้องเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะไม่งั้นคุณโดนด่าในอนาคตนะ
ครับ ครับใช่
นี่ชี้ให้เห็นเป้าแล้วนะ
นะฮะ อืม
ประเด็นต่อไปเนี่ย
อืม
ตอนนี้ วัคซีนต่างๆ
อืม ครับ
ที่เข้ามานะครับที่จะนำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะ
อ่า
ตอนนี้อนุมัติไป4รายนอกเหนือจาก
ครับ
วัคซีนซิโนแวค อันนี้สัญชาติจีนเอสตราเซเนกา
อืม อืม
สัญชาติอังกฤษ
ครับ ครับ
คือตอนนี้สังคม ชาวบ้าน
เออ
เราทั่วไปอ่ะ มันมีท่านผู้ชมเข้าแวคแล้วก็เอสตราเซเนกาเนี่ยเป็นของจีนหมดไม่ใช่ซิโนแวคเป็นของจีนเอสตราเซเนกาเป็นของ
อ่าฮะ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อังกฤษ
อังกฤษ แต่ชาวบ้านเรา
อ่าฮะ ครับ
ทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่า2ตัวนี้เป็นของจีนทั้งหมด
เออเออ
เนี่ยนี่ที่ผมคลุกอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่ามันสับสนนะข้อมูลเนี่ย
อ่าฮะเออ
แล้วก็ ยังมีวัคซีนสัญชาติอเมริกาอีก2ตัวนะที่ขึ้นทะเบียนจากอย.แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปวัคซีนจอห์นสันและจอห์นสันเนี่ยนะครับอันนี้สัญชาติอเมริกัน
อ่าฮะ อืม ครับ
นำเข้าโดยบริษัทเจนเซ่นซีลัก
ครับ
ซึ่งผ่านการขึ้นทะเบียนกับอย.เมื่อวันที่
เออ
25 มีนาคมผู้ผลิตยืนยันจำหน่ายให้กับภาครัฐเท่านั้น
อืม อืม
คาดว่าจะส่งได้ในไตรมาส 4 ก็คือสิ้นปี
เออครับ
จอห์นสันจอห์นสันจะเข้ามาสิ้นปีนะถ้ามีคนสั่งซื้อนะแต่เขาว่ามีแล้ว
อ่าฮะ ครับอืม
ไปที่วัคซีนโมเดอร์นาสัญชาติอเมริกันเหมือนกัน
ครับ ครับ
นำเข้าโดยบริษัทซิลิฟาร์มา ผ่านการขึ้นทะเบียนกับอย.เมื่อวันที่
เออ
13 พฤษภาคมนี้
ครับ
โดยผู้ผลิตยืนยันจำหน่ายกับภาครัฐเท่านั้น เบื้องต้นนะ
อืม อือฮึ
เบื้องต้นสมาคมโรงพยาบาลเอกชน เป็นคนสั่งซื้อมา
อืม
5 ล้านโดส
ครับ
ส่งวัคซีนได้ไตรมาส 4
ครับเออ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่บอกว่าซ้ำซ้อนกับรัฐบาล
ครับ
จะ
อืม
มาในงวดเดียวกันไตรมาส 4
อือฮึ อ่าฮะ
ในส่วนของ สมาคมในส่วนของ สมาคม พยาบาลหรือหอการค้าหรืออุตสาหกรรมถอยก่อน
ครับ อืม
ถ้ามาพร้อมรัฐบาลแล้ว กูจะไปเสียตังค์ทำแปะอะไรอ่ะ
นะฮะ
ถอยมาให้บริการมีความสะดวกเรื่องสถานที่ไม่ดีกว่าเหรออ้าวคราวนี้พอในสถานการณ์แบบนี้สมาคมโรงพยาบาลเธอบอกให้ดีดลูกคิดล้านแก้วเลย
อืม อืม
อ่ะงั้นกูสั่งก็ได้
อ่า
นะครับ5 ล้านโดส
ครับ อืม
ซิโนแวค นะครับ โคแวคซินของบริษัทพารัตไบโอเทค อันนี้ของอินเดีย
อืม อืม
นำเข้าโดยบริษัทไบโอจีนีเทคอยู่ระหว่างการยื่นเอกสารประเมินขอขึ้นทะเบียนแล้วก็
อืม
วัคซีนสปุตนิกวี อันนี้เนี่ยกำลังอยู่การขั้นตอนขึ้นทะเบียนแล้วก็ไฟเซอร์
อืม
นะครับ
อืม
ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมเนี่ยบอกบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยรับปากสำรองการผลิตวัคซีนให้กับไทยเพื่อใช้กับเด็กอายุ 12 ปีคาดว่าจะส่งให้ได้ไตรมาสที่ 3 ที่ 4 ของปีนี้
อืม
ก็คือเดือนกรกฎาคมประมาณ 10-20 ล้านโดส
ครับ
แต่ คุณศักดิ์ชัยพิทวีท่านผู้ชม เขาจะสำรองการผลิตให้เฉยๆ
อือฮะ
ในเนื้อไม่มีว่าบริษัทไหนนำเข้าหรือสั่งซื้อหรือว่ารัฐบาลสั่งซื้อหรือยังนะนี่ข้อมูลนะผมย้ำข้อมูลเมื่อวันที่
อ่า
7 พฤษภานะ
ครับ
ที่ปรึกษาด้านสื่อของสบคอย่ามาบอกสุปันให้ข้อมูลไม่หมดนะนี่ยืนยันข้อมูลเมื่อวันที่
อืม อือฮึ
7 พฤษภาคม
ครับ
แต่ตอนนี้ผ่านมากี่วันละ10
อืม
กว่าวันผมไม่รู้ว่ารัฐบาลสั่งซื้อหรือยังนะ
อืม